สวัสดีจ้า มื้อนี้มาจ้ะ สาวมนพามากินหมักม่วงเนาะจ้ะ หมักม่วง กับเมียงมะเขือจ้ากินกับแก้วบอง แต่ว่าสาวมนบองใส่พริกดิบเนาะจ้ะ กับเอ่อนี่จ้ะ แจ่วบ้านเฮาเนาะแต่ว่าสาวมนใส่ปลาแดกเด้อจ้ะอันนี้ มาจ้ะมากินกับสาวมนเด้อแต่ว่าก่อนสิมากินกันกะสาวมนกะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวมูนเป็นกำลังใจให้สาวมูนนำเด้อจ้า แต่กะสาวมูนก็ขอขอบพระคุณคนที่มาเป็นกำลังใจให้สาวมูนแล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า จังใดก็เป็นกำลังใจให้กันไป ยาวๆเลยเนาะจ้า มาจ้ามากินกัน แต่สาวมูน กินเมี่ยงมะเขือเนาะจ้า อืม อืม มะเขืออยู่นี่มันเป็นแบบ จากในดำๆเนาะจ้า เนาะจ้ะ กินไหมจ้ะ อืม แซ่บจ้ะ กินเจ้า อืม อืม แก้วบ้านเขามัน บ่ละเอียดเนาะจ้ะ อืม กินเหมือนมะเขือ กินน้ำกันนะจ้า ในก็สีงามๆบางอันก็สีดี บางอันก็สีดำ กินจ้า อืม จ้า แซ่บดีจ้ะ โอ้ย แซลมอนกินอยู่ท้องกับห้องนะจ้ะ มาจ้ะ อืม อืม กินหมักมองนะจ๊ะ อืม มื้อนี้สาวมูนออกไปย่างเล่นเนาะจ้ะ แต่ว่า ฝนตกห้ำจ้ะ แต่พอเข้าบ้าน แดดออกเนาะจ้ะ ตะนายอากาศ สาวมูนว่าสิออกไปเก็บผักซี่ล้อมเนาะจ้ะ มันเลยบ่ทันได้ไปฮอดไสอยู่ ย่างไปได้เครื่องทางฝนตกห่ำ ก็เลยได้กลับบ้าน แต่พอเข้าบ้านแล้วฝนหยุดตกนะจ้ะ หยุดตกแล้วแดดออกพร้อม อืม อืม สาวมนก็ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยที่เขามาคอมเมนต์มาเขามาให้กำลังใจสาวมนเนาะจ้า อืม <laughs> มาจ้ากินน้ำสาวมนเด้อ แก้วก็สิหมดแล้ว อืม แซ่บจ้าพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม ปากกินท้องกับห้องนะจ๊ะ กินกับหัวหอมนะจ๊ะ แซลมอนกับใส่ ใส่ปลาแดกนะจ๊ะไม่ได้ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาแดกกับเอ่อข้าวคั่วแล้วก็ พริกผงชูรสเนาะจ้ะ กินต่อจ้ะ อืม กรอบดีจ้ะ อืม ม่วงน้อยบ้านเฮาเนาะ คือสิแซ่บ ไปจ้ะ กินต่อ แซ่บๆมาจ้ะ อืม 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 คุยใส่หัวหอม อืม อืม แซ่บหลาย อืม แม่มะแค่ อืม หมักม่วงน้อยเดียวเด้อจ้ะเนาะ น้อยใหญ่เนาะจ้ะ แถวนี้ถือดีอยู่ ซื้อขวดเทียได้ถิ่มทั้งขยะเนาะจ้ะมันเขียว แต่แถวนี้แซ่บจ้ะ ออกสมน้อยๆหวานน้ำกรอบ หวานดีจ้ะ กำลังเฮิมๆ มากินน้ำกันจ้า แซ่บๆน้ำกัน อืม อยู่เมืองไทยเฮาคือจะเป็นหนาบักม่วงนะจ้าตอนนี้ คือสิบ่เอิดบักม่วงกินเนาะ อืมแซ่บๆเด้อจ้ะ อืม อืม แซ่บนำกัน อืม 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 ก่อนสาวมูลสิจบคลิปเนี่ย สาวมูลก็ ขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามา ติดตามสาวมูลแล้วแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวมูลเนาะจ้า จังใดสาวมูลก็ ขอขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามา ติชมเข้ามาเยี่ยมชมสาวมูลนะจ้าแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวมูล ที่เฮ็ดให้สาวมูลได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆเนาะจ้าบางทีสาวมูลก็ท้อคือกันล่ะจ้า เอ่อบ่เข้าใจ ในการ เฮ็ด YouTube เท่าใดเนาะจ้า แต่สาวมูลก็สิ ลองผิดลองถูกไปจั่งซี้ล่ะจ้า จั่งใดสาวมูลก็สิเฮ็ดลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้าสาวมูลก็ส่งกำลังใจกลับให้กับทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้สาวมูลจั่งใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวมูลไปยาวๆเด้อจ้า จั่งใดก็จับมือกันไว้โดนๆเนาะจ้า จั่งใดก็สวัสดีจ้า กินต่อนะจ้า มองยังเหลืออยู่จ้ะ <laughs> แซ่บกับสาวมูลเนาะ หมักพริกมันก็บ่หอมส่ำบ้านเฮาหรอเนาะ บ้านเฮายังกวบตำพอหยาบๆเนาะจ้ะอันนี้มันละเอียดโพด อืม อืม กินแซ่บกับแซลมอน กินแซ่บๆ หมกม่วงน้อยเดียวก็แซ่บนะจ๊ะ อืม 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 มาแล้วจ้ะ จังได้กะ บ๊ายบาย